นิทานเรื่องหมากับนก ในวันหนึ่งขณะที่หมาตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในป่านั้น มันก็เผอิญสังเกตเห็นนกตัวหนึ่งคาบเนื้อชิ้นใหญ่บินผ่านมาจึงเอ่ยทักทายขึ้นว่า สวัสดีเจ้านก ข้าว่าดวงตาของเจ้าช่างดูสวยงามราวกับดวงตาของเหยี่ยวก็ไม่ปาน เมื่อได้ยินคำสรรเสริญเยินยอจากสุนัขเช่นนั้น นกจึงค่อยๆบินไปเกาะที่กิ่งไม้ใกล้ๆสุนัขจึงสุนัขจึงกล่าว สุนัขจึงกล่าวต่อว่า เมื่อข้าได้เห็นเจ้าใกล้ๆแล้ว ปีกของเจ้านี่ช่างดูเหมือนกับปีกอันแข็งแรงของนกอินทรีเสียจริง เมื่อได้ฟังดังนั้นนกรู้สึกพอใจในคำกล่าวของสุนัขเป็นอย่างมาก สุนัขก็ยังคงกล่าวต่อไปว่า ข้าชักอยากได้ ข้าชักอยากฟังเสียงของเจ้าดูเสียเหลือเกินว่าจะไพเราะสักเพียงใด นกได้ยินเช่นนั้นจึงอ้าปากเพื่อเปล่งเสียงร้องให้สุนัขฟังทำให้เนื้อชิ้นใหญ่ที่กำลังคาบอยู่นั้นตกลงมาที่พื้นสุนัขจึงสบโอกาสจึงรีบเข้าไปคาบเนื้อชิ้นนั้นก่อนที่จะรีบวิ่งหนีหายไปอย่างรวดเร็วนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ชอบพูดประจบประแจงมักต้องการผลประโยชน์จากเราเสมอ